โหยคนดังโซเชียลสวยกว่าในโทรศัพท์อีก
อ่ะ 5,000 ฉันให้
ขอบคุณครับ
อย่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทานข้าวเราอาจจะอิ่มท้องแต่ทำความดีเราจะอิ่มใจนะคะทุกคนมือเท้าก็ดีขอเขากินหน้าไม่อายแค่นี้ฉันก็เป็นแม่พระในใจของทุกคนแล้ว
Lovely Family TV
โหยคิดว่ามาคนแรก
มาแล้วไอตัวป่วน
อย่ามอง เนื้อหนังคากิน้ำเยิ้มๆเหมือนเดิมไหมลุง
ไปนั่งรอเลยลูกเดี๋ยวลุงเอาไปเสิร์ฟ
ตรงนี้ได้ไหมลุงเลยมันไกลขี้เกียจไป
ตามสบาย เนื้อเน้นๆพิเศษเนื้อหนังคากิได้แล้วลูก ไม่อิ่มก็ไปเติมนะลูก
ขอบคุณค่ะลุง
ขอบคุณครับลุง
เออลุง ได้ข่าวว่าจะย้ายร้านแล้วเหรอ
ใช่ เจ้าของเขาจะเอาที่ดินไปแบ่งมรดกให้ลูกหลานเขา ลุงก็เลยต้องหาร้านใหม่
แล้วไม่ลองเจรจาดูล่ะลุง
ไม่ต้องหรอกแค่เขาให้ลุงขายฟรีมาตลอดโดยไม่เก็บค่าเช่าก็ดีแล้วลูก
ลุงคะ
อะไรเหรอลูก
เมื่อวานหนูเห็นคนของแม่จุ๋มนักบุญออนไลน์ เขามาทำไมเหรอลุง
เขามากินข้าวแล้วเขาเห็นลุงลำบากเขาก็เลยจะไปบอกแม่จุ๋มให้มาช่วยเหลือลุง
แล้ว แม่จุ๋มเขาได้ติดต่อมาบ้างหรือยังอะลุง
เมื่อไหร่ ฉันไปสัญญากับแกไว้เมื่อไหร่ ก็ใช่ไงฉันบอกว่าฉันจะช่วยแต่ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ รอไปก่อนถ้ารอไม่ได้ก็ไปหาสมัครงานทำ ไม่ใช่รอแต่ความช่วยเหลือจากคนอื่น หัดเข้าใจบริบทของสังคมแห่งการแบ่งปันบ้างสิ
แม่จุ๋มครับ
อ้าวว่าไงลูก
พอดีได้ข่าวมาว่าลุงที่ขายข้าวขาหมูหลังบริษัทเรากำลังจะโดนไล่ที่น่าสงสารมากเลยนะครับ
โธ่คนยากไร้ช่างน่าสงสารจริงๆ
โหยสุโคยอูมามิหวานเจี๊ยบ
มาทุกคน วันนี้แม่จะพาไปช่วยคน ตรงนี้เหรอลูก
ใช่แล้วครับแม่
โอ้ยกลิ่นความลำบากโชยมาแต่ไกลเลยค่ะทุกคน มาตามแม่มา
สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้าหวัดดีลูก คนไหนนะคนไหน
ตรงนู้นครับแม่ตรงนู้น
โหยคนดังโซเชียลสวยกว่าในโทรศัพท์อีกน่าจีบอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดี ดูสิคะ น่าสงสารมากเลย ขายมากี่ปีแล้วจ้าลุง
ผมขายที่นี่มา2 ปีแล้วครับ
ฮะ2 ปี
ครับ
ตายแล้วทุกคน แม่ไปอยู่ไหนมาเนี่ย ถึงไม่ได้กินแห่งความลำบากของลุงเขา
แม่ครับ แม่อย่าโทษตัวเองครับ แม่ไปช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตามในคลิปเลยครับ
โถ ลำบากแบบนี้มาตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับ ผมอยากให้คนเงินเดือนน้อยๆได้กินของดีๆถูกๆยิ่งช่วงหลังขาหมูแพงต้นทุนสูงขึ้นแต่ก็ไม่อยากขึ้นราคาเพราะกลัวกระทบลูกค้าครับ
โถ เหมือนฉันเลย ฉันเห็นคนยากไร้ก็อดสงสารไม่ได้ อ่ะ5,000ฉันให้
โห 5,000 อะไร 5,000
มันเยอะไปนะครับแม่จุ๋มผมรับไม่ได้หรอกครับ
เอาไปเถอะนะ
เอาไปเถอะลุง
เอาไปเถอะจ้าลุง
ขอบคุณครับ
อย่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แบ๊ก
ครับแม่
ช่วยหาที่สร้างร้านให้ลุงเขาด้วยนะ
ครับแม่
ทุกคนคะทานข้าวเราอาจจะอิ่มท้องแต่ทำความดีเราจะอิ่มใจนะคะทุกคนและถ้าอยากจะให้แม่ทำความดีแบบนี้ต่อไปก็ช่วยสนับสนุนสินค้าออนไลน์ของแม่ด้วยนะคะวันนี้แม่ก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะโชคดีทุกๆคนนะคะ <laughs> ลุงจ๊ะ
ครับแม่จุ๋ม
ฉันขอเงินคืนก่อนได้ไหมพอดีฉันจะต้องไปช่วยคนอื่นเดี๋ยวฉันให้ลุงไว้ก่อน500นะ
ได้ครับแม่จุ๋ม
แบงค์500ไม่มี งั้นฉันติดไว้ก่อนนะถ้าเจอฉันเมื่อไหร่ทวงได้เลยนะ
ไม่เป็นไรครับแค่นี้แม่จุ๋มก็ช่วยผมเยอะแล้วครับ
ขาหมูขอฉันกินหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับ
ฟรีนะ
ครับ
ขอหมดเลยนะ
เออ
แม็กนี่ยกไปเลยยกไป
ครับครับครับ
แกจะมาทวงเงินอะไรฉัน ฉันไปติดหนี้แกตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ลุง แบบนี้มันเข้าข่ายกรรโชกทรัพย์กันนะ
และค่าขาหมูของผมล่ะครับ
ขาหมู ฉันขอแกแล้วนะถ้ารู้ว่าต้องจ่ายเงินฉันไม่เอาไปกินหรอก ไปแบ็ค
ครับ
มือเท้าก็ดีขอเขากินหน้าไม่อาย
ลุงคะ ลุงได้เงินหรือยังคะ
เขาหลอก ไม่มีการช่วยเหลืออะไรเลย
ไม่ใช่แค่ลุงคนเดียวหรอกค่ะ ยังมีคนโดนหลอกแบบนี้อีกหลายคน
ลุงขายขาหมูเพื่อคนยากไร้ แต่ใจคนมันหยั่งถึงจริงๆ
เอาอย่างนี้นะลุง หนูจะติดต่อนักข่าวให้ คนไม่ดีแบบนี้ ต้องได้รับการเปิดโปง
ไม่เป็นไรลูก ลุงไม่อยากเป็นข่าว
ไม่ได้ค่ะลุง คนแบบนี้ต้องได้รับบทเรียน
แล้วจะทำยังไงล่ะออม
โทษนะครับ
ลุง ขึ้นมาทำไม
ผมจะมาทวงสัญญาที่บอกว่าจะช่วยเหลือผม
สัญญา สัญญาปลากระป๋องกะโหลกกะลา ฉันแค่ทำคอนเทนต์เฉยๆ ไป ออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว
Get out please.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวัน เป็นทีมงานจากรายการโหนกระสอนะคะ จะติดต่อสัมภาษณ์คุณลุงที่แม่จุ๋มนักบุญออนไลน์ ที่ติดต่อจะช่วยเหลือคุณลุง ตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือหรือยังคะ
แม่ รายการโหนกระสอรายการโหนกระสอ
รายการโหนกระสอ
คุณลุงยังอยู่ในสายหรือเปล่าคะ
ยังอยู่ครับ
สรุปเขาสร้างร้านให้หรือเปล่าคะ
โอ้ย10 ล้านเลย10 ล้าน
เขาโกหกครับ
แกพูดกับนักข่าวแบบนั้นไปได้ยังไง
สวยแล้วครับแม่จุ๋มสวยแล้ว
วันนั้นที่ถ่ายคลิปมันคือการแสดงใช่ไหมครับ
เออ คนจะได้เชื่อฉันไงว่าฉันเป็นแม่พระออนไลน์จะได้มาสนับสนุนซื้อสินค้าฉันเยอะๆโดยไม่สนว่ามันจะห่วยจะคุณภาพต่ำแค่ไหน คนเห็นฉันให้แก5,000แค่นี้ฉันก็เป็นแม่พระในใจของทุกคนแล้ว <laughs> ส่วนเรื่องการที่จะสร้างร้านของแกก็รอชาติหน้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นตอนกลางคืนกันแล้วกันนะ <laughs>
นี่ออมิวเห็นข่าวหรือยัง รายการโหนกระสออะ
ทำไมเหรอ
ลองเปิดดูดิ
วันนี้เราจะมาเปิดโปงแม่จุ๋มนักบุญออนไลน์กันนะคะ นี่คือคลิปเสียงที่เราได้มาจากพลเมืองดีค่ะ
คนเห็นฉันให้แก่5,000แค่นี้ฉันก็เป็นแม่พระในใจของทุกคนแล้ว ส่วนเรื่องการที่จะสร้างร้านของแก ก็รอชาติหน้า ตอนพระอาทิตย์ขึ้นตอนกลางคืนกันแล้วกันนะ
ในที่สุด ธรรมะก็ชนะอาธรรม
อยากรู้จัง ว่าแม่จุ๋มจะทำหน้ายังไง
นั่นสิ
พังหมดแล้ว ภาพแม่พระที่ฉันสร้างมา ไม่เหลือเลย
แม่จุ๋มครับ มีลูกค้าขอคืนออเดอร์เกือบ 2,000 รายเลยครับ ทำไงดีครับ
2,000 ราย
อย่าได้มีที
หมด่กันฉัน
ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคย